สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราได้เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อในจังหวัดพิษณุโลก นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวี เราได้ยินกันว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะ อนุรักษ์ของโบราณต่างๆ ในเขตภาคเหนือตอนล่างไว้มากมาย พวกเรานะคะจะนำทุกคนมาทำความรู้จักกับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีกันค่ะ มารับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีกันแล้วค่ะ ไปพบกับสมาชิกของกลุ่มเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพยนิภาแหลมทองหลางค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกิตาสิงห์รอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพีรดา จันทร์วิไลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดา จันทร์เพ็งเพ็ญ
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องซื้อบัตรกันก่อนเลยค่ะ พอซื้อบัตรกันเสร็จนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปข้างในค่ะ วันนี้นะคะมีวิทยากรชื่อพี่หนิงมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ เราไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะก็อยากจะสัมภาษณ์นะคะความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์จากบ้านจ่าทวีค่ะแล้วก็การจัดการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะ ก่อตั้งโดยขอเพิ่มเติมก่อนเนาะพิพิธภัณฑ์ลุงจ่าเนี่ยก่อตั้งโดยลุงจ่าพิษณุโลกเนี่ยเรียกว่าลุงจ่านะคะ ชื่อจริงชื่อจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตค่ะตอนนี้ท่านอายุ91แล้วนะคะก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526ด้วยน้ำพักน้ำแรงของลุงจ่าเองค่ะเงินทุนทุกสิ่งอย่างค่ะที่ได้มาลุงจ่าจะเก็บเพื่อสะสมซื้อมาเก็บค่ะเพื่อให้ประชาชนรุ่นหลังเนี่ยค่อยมาดูศึกษากันนะคะในการบริหารพิพิธภัณฑ์เนี่ยโครงสร้างของเรามีทั้งหมด5คนด้วยกันนะคะแต่ละคนก็จะมีหน้าที่แต่ละจุดค่ะในพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของเราค่ะก็แบ่งเป็นประชาสัมพันธ์หนึ่งวิทยากรค่ะพนักงานทั่วไปดูแลความสะอาดแล้วก็ คอยจัดเกี่ยวกับการค้าขายหรือคือ ของจำหน่ายด้วยค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์นะคะมีการดูแลหรือรักษาอนุรักษ์อะไรบ้าง
ภายในพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีทั้งหมด5อาคารด้วยกันนะคะอาคารแรกก็คือหอศิลปาจารย์ซึ่งตอนนี้ค่ะกำลังที่จะปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมสร้างขึ้นมาใหม่ภายในพิพิธภัณฑ์ภายในอาคารที่1หอศิลปาจารย์เนี่ยจะเก็บเกี่ยวกับประวัติของลุงจ่าผู้ก่อตั้งค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเชื้อราที่ลุงจ่าได้ปั้นหล่อไว้แต่ละรุ่นค่ะที่มาของการปั้นหล่อด้วยนะคะอาคารที่2ก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ในเสียงโลกอาคารที่3จะเป็นวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนอาคารที่4ก็ตอนนี้ปรับปรุงเป็นร้านกาแฟไปแล้วอาคารที่5ค่ะก็จะเป็น หอศิลป์ หอเกียรติยศแล้วก็ห้องเทิดพระเกียรติในการจัดการดูแลแต่ละอาคารเนี่ยก็จะมีคนดูแลแต่ละจุดด้วยกันค่ะก็ทำความสะอาดทั่วไปความสะอาดไม่ความสะอาดด้วยค่ะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำค่ะ
ค่ะเป้าหมายของพิพิธภัณฑ์แล้วก็มีสามารถการต่อยอดยังไงบ้างได้บ้าง
ทางพิพิธภัณฑ์เราค่ะก่อตั้งขึ้นโดยอยากให้ทุกคนค่ะรวมถึงเด็ก พ่อแม่ปู่ย่าตายายค่ะสามารถเข้ามาชมที่นี่ได้ก็คือภายในเนี่ยถูกใจทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็วัยกลางคนค่ะซึ่งหมายถึงว่าถ้าเป็นปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็จะมีของเก่าของที่ระลึกเอาไว้เก็บสะสมให้ท่านเนี่ยได้รำลึกถึงในสมัยก่อนใช่ไหมคะว่าท่านเนี่ยเคยสัมผัสอะไรมาบ้างเด็กถ้าพูดถึงเด็กเราก็จะมีสัตว์ต่างๆอย่างเช่นนกไก่ฟ้าให้น้องๆนะคะได้ดูด้วยเพิ่มเติมเข้าไปส่วนคุณพ่อคุณแม่บางทีอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับอยากกินกาแฟอยากทานกาแฟก็มีคาเฟ่ให้ด้วยค่ะซึ่งหมายถึงว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยสามารถเข้าชมได้ทุกเพศทุกวัยได้เลยค่ะแล้วก็ทางเราเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนนะคะซึ่งคำว่าเอกชนเนี่ยต้องดูแลเองก็คือบริหารจัดการด้วยตนเองก็จะมีการเก็บเข้าชมค่ะเป็นผู้ใหญ่ก็50 บาทค่ะถ้าเป็นเด็กน้องๆเล็กๆเนี่ย25 บาทแล้วก็ถ้ามี นักเรียนหรือว่าอาจารย์ที่สนใจเป็นหมู่คณะเราก็มีวิทยากรนำชมให้ด้วยค่ะก็จะเก็บตามอายุแล้วก็เรทของน้องนั่นเองค่ะ เพื่อนำมาค่ะเพื่อทำมาดูแลพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านอย่างเช่นค่าใช้จ่ายเงินเดือนของพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่ะและรวมถึงการดูแล ทำนุบำรุงการซ่อมแซมด้วยค่ะ
ค่ะพิพิธภัณฑ์นี้นะคะสามารถต่อยอดยังไงได้บ้าง
ในการต่อยอดหรือการทำรงรักษาไว้การต่อยอดพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็จะมีการบริหารจัดการก็คือการพัฒนาให้เพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการทำป้ายภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น แล้วก็มีเรียกว่าอะไรเดีย มี QR code ให้สแกนเพื่อดูว่าแต่ละชิ้นหรือว่าแต่ละอาคารเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วล่าสุดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ การทำเป็นทัชสกรีนค่ะในอนาคตทำทัชสกรีนก็คือต่อยอดไปเรื่อยไม่หยุดนิ่งแล้วก็หวังว่าทุกคนค่ะก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นักศึกษา อยากให้ทุกคนค่ะเข้ามาศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านประวัติศาสตร์พิษณุโลกค่ะที่นี่เพื่อให้ ยกระดับจังหวัดของเราค่ะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้มันมีชื่อเสียงมากขึ้นอีกจุดหนึ่งค่ะซึ่งลุงจ่าท่านมองอนาคตว่าอยากให้ที่เนี่ยค่ะให้ทุกคน เข้ามาศึกษากันอย่างจริงๆค่ะจะได้ไม่ลืมภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็รากเหง้าของคนไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อาคารในพิพิธภัณฑ์มีชื่ออาคารอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งหมด5อาคารด้วยกันนะคะอาคารที่1ค่ะอยู่ด้านในแบบนั้นค่ะ ในอนาคตเราเรียกว่าหอศิลปาจารย์ค่ะกำลังซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่นะคะส่วนอาคารที่2ค่ะอาคารนี้ เป็นอาคารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พิษณุโลกค่ะเป็นบ้านหลังแดงเป็นบ้านอาคารหลังเก่าค่ะเป็นไม้สักส่วนอาคารที่3ค่ะหลังนี้หลังใหญ่ค่ะเป็นแนวสี่เหลี่ยมแบบนี้ตัว L แบบนี้ค่ะมี2 ชั้นเกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนค่ะแล้วก็อาคารที่4ด้านนู้นค่ะ
อ๋อ
เป็นเรือนกาแฟค่ะ แล้วก็มีพุทธราชบูชาค่ะของลุงจ่าให้เช่าให้ชมด้วยค่ะ แล้วก็อาคารที่5ด้านนี้ อาคารที่5ค่ะ ห้องแรกก็จะเป็น ห้องเกียรติยศของคุณลุงจ่าก็คือประวัติของลุงจ่าแล้วก็รวมถึงรางวัลต่างๆ ค่ะของลุงจ่าเก็บไว้ด้านใน แล้วก็ห้องที่2ค่ะห้องตรงนี้ค่ะ ห้องที่2ก็จะเป็นห้องเทิดพระเกียรติค่ะ ด้านในก็จะเก็บพระราช ลายพระหัตถ์ของพระเทพค่ะที่ท่านเสด็จมาที่นี่อวยพรวันเกิดลุงจ่านั่นเองค่ะ แล้วก็พระที่นั่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นน้องๆกันไหมคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างค่ะว่า ทางโรงเรียนได้พาน้องในวัยที่อยู่ประถมศึกษานะคะ มาทัศนศึกษา ก็เลือกมาที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีของเรานะคะ ก็อยากเชิญชวนอาจารย์ได้พาน้องๆมาศึกษาดูงานมาชมงาน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้พาน้องๆค่ะมา ชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีกันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับการต่อยอดของ พวกเรานะคะ พวกเราคิดว่าการต่อยอด ของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเนี่ย สามารถต่อยอดโดยการพัฒนาองค์กร บำรุง รักษา ปรับปรุง แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการอนุรักษ์ค่ะ การอนุรักษ์ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ มาศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็น นักเรียนครูอาจารย์ หรือว่าเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่คือสามารถมาได้ทุกรุ่นทุกวัยเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านยินดีต้อนรับค่ะ เพื่อคงอยู่ สู่รุ่นต่อๆไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ